ผมอ่ะผมเจ็บตรงนี้ขึ้นมาถึงแขนถึงไหล่
แขนด้วยเหรอคะป้ายก่อนนะคะ
นี่นะครับอ๋อเป็นไรครับเป็นไรครับ
มาไหมลูกจับให้หน่อยไปหาป้ายก่อน
ผมอุตส่าห์วางกี้นี่
เจ็บตรงนี้เดี๋ยวหาป้ายก่อน
ไปโดนอะไรก็มาครับ
ไถไปเลย
มอไซค์ล้ม
ใช้หน้าบอก
อ๋อเกิดปุ๊บ
ปวดแล้วก็ลงเฟซบุ๊กเจ้า ตรงซี่โครงอะไร
ต้องพักก่อนนะวันนี้ต้องพักงานก่อน
ลุกไม่ได้เลยนะล้มทีแรกอะ
ไม่ต้องทำงานหรอกวันนี้พักก่อน
ล้มทีแรกมันเป็นแบบไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนว่ารถไม่ได้ล้มนะ
ล้มปุ๊บอะหนูต้องรีบไปพยุงแกขึ้นเพราะว่า
มาดเมนมากเลย
มันมีรถมาข้างหลังไง
คือมันล้มไปเนี่ยมันแบบไม่เหมือนว่าตัวเองล้มเลยมันเป็นแบบมันลอยๆ
มันวืดไปเฉยๆใช่ไหม
มันจะเหมือนแบบ
มันวืดไปเฉยๆ
สติเราหลุดเนาะ
มันมืดเลยนะ
ทั้งที่แบบ
เหมือน
บ่อันนั้น
อะไรนะเขาเรียกสายตาเรามันมืดเหมือนเรา
โอเคนะครับของโกโก้ไลฟ์คลิปนี้ถึง8แล้วนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ไม่ค่ะไม่ได้หลับใน
เดี๋ยวจะผูกแขนให้ เอามาผูกเด้อนั่นใครจะผูก
ผูกแขนรับขวัญนะครับน้องโกโกไลท์และก็แม่บ้าน
นี่นะครับนี่นะครับแม่คำใส
ย่าหนิงผูกเอาหน่อยย่าหนิง
ประสบอุบัติเหตุ
ให้เขาอยู่ดี
มอเตอร์ไซค์ล้มนะครับ
เอามาลูก
นี่นะครับ
แขนไปต่อเลยนะครับผม
ขวัญเอ้ยมาเด้อ
แล้วก็ไปผูกขวัญให้โทรศัพท์
หนทางมานะคะ อยู่กับเนื้อกับตัวนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้สุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัย ให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันเด้อนางเด้อมาอยู่กับลูกกับผัวนั่นแหละ
อ้าวอยู่แล้ว
อ้าวก็ขวัญหล่นก็ให้มาสิเนาะหันซ้ายก็เงินมาหันขวาเงินเข้าเป็นเจ้าเงินล้านนู่น
โทษนะครับขอโทษนะครับ
อยู่แข็งปานฟ้ากล้าปานตะวันลูกเอ้ย
ขอบคุณนะครับ
มา
หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย
อ้าว
เสนียดจังไร
อย่าพึ่งนะอันนี้นะอ้าวให้อย่าพึ่งเอา
ห่วงจังเลย
ให้ออกก่อนเอาให้กวาด
ผมห่วงมือถือกัปตันมากกว่า
ให้กวาดนี้เอาดีกวาดเขาเอาวันนี้ดีกวาดเขาขวัญเจ้ามาโฮมมาเด้อขวัญเอ้ย
มาเด้อ
อยู่ถนนหนทางก็มาเด้อมาอยู่กับเนื้อกับตัวนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้เจ้าแข็งปานฟ้ากล้าปานตะวัน หันซ้ายเงินมาหันขวาเงินข้าวเป็นเจ้าเงินล้านให้เงินไหลนองทองไหลมานี่ไหลนี้เศรษฐีร้อยล้าน มือสองข้างจับอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองปากน้อยๆพูดอะไรขอให้เป็นเงินเป็นทองสี่ทิศสามทางเดินทางไปทางไหนเงินอยู่มุมใดเจใดก็ขอให้หลั่งไหลไพพัดมาหาเจ้าให้เงินเข้าเหมือนหาฝนอย่าเจ็บอย่าจน แข็งแรงแข็งแรงสาธุ
ครับ นะครับนี่นะครับ
หายไวๆนะ
หายไวแล้วนะคะ
เรียกขวัญโทรศัพท์ให้กัปตันหน่อยครับห่วงยังเลยโทรศัพท์นี่
โทรศัพท์ไปกัปตันก็มาเด้อ
ใส่กระเป๋าไว้อยู่ไม่เป็นไร
แทนที่จะห่วงคนแล้วไปห่วงทำไมโทรศัพท์ซื้อใหม่
ขอบคุณป้าคำใสนะคะที่เพิ่มให้
คลิปนี้แค่นี้นะครับผม
คนที่เป็นห่วงนะคะ
น้องโกโกไลท์น้องก้าวกับน้องปอน
ก็มีเสื้ออยู่นะ ไปผูกให้หลาน
ลดลง เมื่อคืนครับผม
เสื้อทั้งหมด
บาดแผลเล็กน้อยก็ได้ผูกแขนไปแล้วครับ
ก็ลด
นี่นะพญาใหญ่นี่นะโอ้อันนี้นี่
มอบยาดีหน่อยเมื่อวานนี้ฮันนี่เป็นอะไร
ชมนะคะ
โอ้
อ้าวเร็ว
เป็นอย่าง
มอบยาดีเมื่อวานนี้ฮันนี่เป็นอะไรโดนรถ
หายเจ้าแล้ว
เอาให้ดิ
อ๋อ
อ้าว
นี่ยา
เอานี่
ดี
ยาดี
เออ
มอบให้แก้เจ็บแก้เคล็ดเด้อนี่แบบนี้ทา
ค่ะเมื่อวานนี้
สองเส้น
ไม่รู้โกรธอะไรฮันนี่ ขารถกับทับมือโอ้โหมือนี่แบนแต่แต่เลย แล้วก็ทานี่ใส่เข้าไปก็ไม่เป็นไร
รักสักแขนไว้ได้
ควันอยู่มองล้มรถล้มกับเฮามาเด้อมาอยู่กับเนื้อกับตัวเด้อมาอยู่บ้านกูก่อนเด้อ
มาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อขวัญเด้อ
มาเด้อ
ความเงินกินมื้อเช้าไปแล้วได้แต่ความสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อ
เอาอะไรบันนี้
น้องก้าวทาเลยนะน้องก้าวปวดตรงไหน มันเจ็บตรงไหนน่ะ
รถล้มตรงไหนเลย
กินด้วยลำไยเงินก็จะได้ก้อนใหญ่
ทาเลยทาตั้งแต่นี่เลยเออทาหมดนั่นแหละ ทาไปเลยไม่ต้องไปทาตรงแผลก็ได้ ทาตามแขน
ๆที่เสื้อ
ไม่
ยานวดบ่ครับ
บอกว่านวดทา
ทาครึ่งครึ่งแล้วก็ครึ่งครึ่งหน่อย
ไม่ต้องคึงไม่ต้องทำอะไร
รถมันล้มที่เด้อน้อง
ทาเลย
อยู่บ้านอยู่บ้านครับแถวบ้าน
แล้วน้องก้าวจะรู้สึก
บ้านนั่นแหละ
สบายนะคะ
มันเกิดอะไรบุกไก่
มันเป็นอะไรรถได้ทุกเวลา
รถอะไรมันทำไมต้องล้มอ่ะมันตัดอะไรตัดหน้าหรือเปล่าอุบัติเหตุยังไงมีคนวิ่งตัดหน้า มีคนวิ่งตัดหน้าก็เลยเบรก
แล้วเมื่อคืนที่นู่นน่ะฝนตกแรงแล้วเราใส่หมวกกันน็อกใช่หมวกกันถนนลื่น แล้วก็หมวกกันน็อกมันเป็นสีดำไง มันจะไม่ค่อยเห็นแล้วก็
หมวกกันน็อกเป็นสีขาวอยู่แต่ว่ามันเป็นเม็ดฝนมันเกาะตามกระจกหมด
ก็เดิน
ก็เลยเป็นฝ้าเนาะ
แล้วคนซ้อนไม่เป็นอะไรบอก
แล้วเป็นอะไรมากไหมขอดูหน่อย
หัวเข่า
ขอดูไหมเป็นอะไรมากไหม
ตรงมือแขนเรา
ดีแล้วค่ะเป็น
ตรงนี้เหรอมีตรงศอกนะแต่ว่าแล้วมันปวด
หน่อย
ปวดใช่ไหม
ปวดระบมอักเสบ
ทาเลย
ตรงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ปวดอยู่
อันน้องก็ต้องหัวเข่าหน่อยนึง
ใช่ครับ
หัวข่อยหัวข่อยหัวอะไรนะ
พี่อ๋อไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะ
พี่อ๋อ
ไม่หัวข่อยเลย
โอ้ย
หัวข่อยหัวข่อย
โอ้ย
ผู้ไทยเรียกว่าหัวโค้ย
หัวโค้ย
ก็คือเข่านี่เอง
หัวโค้ยก็คือหัวเข่า
จ้า
เฮ้ยทำไมมันเสียงสำเนียงมันเกือบคล้ายกันเลย
อาเจ็บหัวโค้ย
หัวโค้ย
เออ
แหมถ้าพูดบ้านผมนี่มีการเตะปากกันนะ
หัวโค้ยหัวโค้ย
เออบ้านจริงๆเหรอเนี่ยพูดจริงๆใช่ไหมเนี่ย
จริง
หัวโค้ยนี่
เหมือนกับว่าที่ว่าเขาไปถามซื้อไก่น่ะ ยายได้ไก่ไหมมีก็อย่ารอเอานะคะ เพราะว่ามินี่คือไม่ได้
นี่คือไม่ได้บอก
จ้า
โอ้ภาษาดีเนาะเป็นได้ไหนครับ
มันกลับกันไง
ภาษามีแต่ว่าเหมือนว่ามีนะนะ
มี
แต่ว่ามันมีได้เนาะ
เออมี
นี่คือมีได้นะนะ
ไม่ได้ เดี๋ยวนี้เขาก็ทันสมัยเขาก็เปลี่ยนแล้วว่ามิได้
รถล้ม
เออเขาเปลี่ยนออกมาเสียงยาว
เมื่อคืนเหรอ
แต่ก่อน
เมื่อคืน
แต่ก่อนนี้บอกว่า
โอ้ที่สกลฝนตกแรงมาก
ยายได้ไก่ไหม
เตางอยกับสกล
มีไก่ขายไหมยาย มี
เมื่อคืนน่ะไป
ก็เฉยเลย เดี๋ยวนี้เขาจะต่อคำออกมาว่า
คน
ยายมีไก่ขายไหม
เขา
มีได้
เขาน่ะไม่เป็นไรละแต่ว่าเราน่ะบาดเจ็บแล้วก็รถล้มก็คือเจรจากันแล้วเขาก็ไม่ได้
แต่ก่อนนี้มันสั้นๆ
อะไรล่ะ
ไม่ได้ติดความไม่ได้เอา
ใช่
เอาความอะไรกัน
ก็คือเป็นคนรู้จักกัน
ฮะคนรู้จักกันด้วย
ก็คนในหมู่บ้านเดียวกัน
อ๋อคนในหมู่บ้านเดินตัดหน้า
ใช่
ครับผม
เราก็จังหวะเราฝนตกด้วยมองไม่ค่อยเห็นด้วยก็เลยไม่ได้เบรกล่วงหน้าเนิ่นๆก็เลยคุยเคลียร์กันแล้วนะ
เคลียร์กันแล้ว
แล้วนี่ไปทำแผลที่โรงพยาบาลหรือว่าอะไรเนี่ย
ค่ะใช่แล้วก็ไปฉีดยาแก้ช้ำในแล้วก็ได้ยากลับมากินมาทาด้วย
อ๋อเมื่อวานกลับไปนอนบ้านมา
ค่ะใช่
นะครับ
รถล้มฟาดเคราะห์ไปหมดเคราะห์หมดโศกแล้ว
ครับผม
บุญยังมีอยู่นะคะบุญยังมีอยู่
บุญยังมีอยู่
นี่นะครับก็คลิปนี้ครับก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามในช่องต้นฮักกกอกนะครับ ก็มาดูการทำดูโกโก้ไลท์และแฟนนะครับ ก็เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็คลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอจบไว้
ออกได้มัน
แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ล้มเลย
เรียกขวัญน้องก้าวหน่อย